สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราทนฟังชิดปากแปรกันอีกคลิปหนึ่งค่ะ เป็น ดิฉันไม่เคยได้ยินชิดปากแปรขึ้นไลฟ์แล้วพูดจาอะไรที่น่าสมเพชเท่านี้มาก่อน เป็นอะไรที่ต้องอดทนฟังกันนิดหนึ่งนะคะ
ทำบุญให้ลูกหรือเอาลูกมาหากิน เอาลูกมาหากินบังหน้า หมดแล้วสิไปซื้อที่เขาช่วงนี้ก็โดนร้องเรียนช่วงนี้ก็โดนฟ้องอยู่ เออโดนร้องเรียนโดนเอ่ออะไรสารพัดสารเพหาเงินค่าทนายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นคู่กันกับทนายอยู่
ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าคำชั่วๆอย่างนี้จะออกมา จากปากผู้ชายที่ชื่อชิดปากแปร ดิฉันยังยกให้เขาบางพอมีความดีอะไรอยู่บ้าง แต่วันนี้ออกมาว่าสาวิตรีเอาลูกมาหากิน ทำบุญบังหน้า เขาบอกบุญเหมือนการแจกซองเวลามีงานบุญงานศพงานแต่งงานอะไรมันปกติค่ะ ไม่ได้เอาลูกมาหากินไม่เหมือนคุณที่เอาลูกไปสร้างบ้านเพื่อน้องอ้อ ลูกคุณเขาอยู่กับแม่เขาแม่เขาเลี้ยงดูเป็นหลัก คุณทำโปรโมชั่นสร้างบ้านเพื่อลูกคุณนั่นก็คุณก็เอาลูกมาหากิน นี่เขาทำบุญให้ลูกเขาที่ตายไปแล้วชิดเดือดร้อนอะไรคะ เงินหมดแล้วเขาเอาเงินไปซื้อที่อย่างน้อยเขาก็ทำมาหากิน มีเงินเขาก็ไปซื้อที่เพื่อที่ทำเกษตรต่อ เขาไม่ได้เกาะจำเลยเกาะข้างไข่ข้ามแคมเป็นขี้ข้าเป็นกรรมกรทำคอนเทนต์ไปวันวันหนึ่ง แล้วก็หาเงินเลี้ยงตัวเลี้ยงลูกเนี่ย เขาทำมาหากินสุจริตนะคะแต่การที่เขาทำบุญ แล้วบอกบุญว่าใครจะร่วมทำบุญกับน้องชมพู่เนี่ยพวกคุณเดือดร้อนกันมากเลยเหรอ เวลาที่ไอ้พวยบอกว่าอยากทำบุญให้น้องชมพู่ อยากจะซื้อพัดลมให้วัดเขาเอาพัดลมมาให้แล้วมันไม่ได้เอาพัดลมไปแจกอะไรใครเลยเอามาจับไข่อยู่เนี่ย อันนั้นไม่ทำทำบุญเอา น้องชมพู่มาบังหน้าเอาลูกคนอื่นที่ตายมาบังหน้าเหรอคะ ไม่คิดเลยว่าชิดจะเป็นได้ถึงขนาดนี้นะโกรธอะไรสาวิตรีหรือสาวิตรีพูดถึงเรื่องที่อีเถิกท้อง หรือว่าคุณทำมันท้องแล้ว ลูกในท้องคือลูกคุณคุณก็เลยมีความโกรธว่า เวลามีใครพูดถึงเรื่องอีเถิกอยากได้ลูกสาวคุณโกรธมาก เกิดอะไรขึ้น สาวิตรีทำอะไรให้เขาจะทำบุญให้ลูกเขาที่ตายไปแล้วชิดลองนึกดูนะว่าถ้าลูกชิดตายห่าเนี่ยแล้วชิดจะทำบุญแล้วมีคนมาคอยจ้องทำบุญบังหน้าเอาลูกบังหน้าชิดจะคิดยังไง จะคิดไปว่าไอ้นี่แม่งใจสัตว์ว่ะ ไอ้นี่แม่งเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกกูจะทำบุญให้ลูกกูมึงมา ตำหนิติเตียนอะไรเสือกอะไรด้วยสลึงเฟื้องมึงก็ไม่เคยมาช่วยอะไรกู มีแต่ทำมาหาแดกกับความตายของลูกกู
ขอให้โชคดี <laughs> ย้ำๆไปเถอะพี่ อ๋อมันใกล้เดือนสัตว์เนาะใช่ครับมันเดือนสิบสองมันก็จะเป็นแบบพวกเป็นหมาติดสัตว์นะครับผมแต่มันยังไม่ถึงไงมันเริ่มเห่าเริ่มหอนแล้วเนี่ยรออีกหน่อยก็ได้นะเดือนหน้าเดือนหน้าก็วันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงเนาะเออทุกคนก็รู้เนาะวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับผมเออหมามันจะผสมพันธุ์มันจะเห่าจะหอนก็ช่วงเดือนสิบสอง นะครับ
นั่นซีและอีหมาสมพรทำไมมันร่านขนาดนี้คะ ยังไม่ทันถึงเดือนสิบสองเลยมานั่งเห่าหอนจะ เผด็จศึกผัวพากันพูดพากันหอนทั้งนาอุ้ยเดี๋ยวจะปั้มผัวเดี๋ยวจะเอาผัวเดี๋ยวจะซ้ำผัวเดี๋ยวจะขึ้นค่อมผัว ทำไมไม่บอกอีเถิกบ้างอีเถิก ยังไม่เดือนสิบสองเลยนะ มึงเงี่ยนน้ำเดินขนาดนั้นเลยเหรอกี่สั่นอย่างนั้นเลยเหรอ บอกอีเถิกไหม เวลาชิดพูดถึงผู้หญิงคนอื่นชิดพูดด้วยความหยาบคาย ลองนึกว่าถ้ามีคนพูดถึงผู้หญิงของชิดไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นเมียชิดด้วยความหยาบคายแบบเนี้ย ชิดจะรู้สึกอย่างไร เขาขึ้นไลฟ์ตามปกติพูดถึงลูกเขาพูดถึงคดีลูกเขา คุณมาพูดถึงหมาติดสัตว์อย่างนู้นอย่างนี้แล้วพออีเถิกบอกอุ้ยเดี๋ยวจะคืนนี้กูจะเอากับผัวจะขึ้นไปนอนกับผัวจะทำลูกกันจะปั๊มลูกกัน อีหานั่นไม่ล่านกว่าเหรอคะ ยังไม่ทันจะเดือนสิบสองเลยติดสัตว์แล้วอ่ะ
มีเงินซื้อที่แต่ไม่มีเงินทำบุญให้ลูกเนาะใช่ซื้อที่สองแปลงซื้อรถอีก เออแล้วก็ไปซื้อที่เห็นว่าเขาลำบากอีกโอ้ยข้ออ้างสารพัดสารเพ เออซื้อที่อะไรนะที่น้ำท่วมอยู่ทุกวันเนี่ยเอ้ยวันนั้นอะวันนั้นอะวันนั้นที่ไปถ่ายน้ำท่วมอะเออไปซื้อไปขายอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกนะแต่คือเอาง่ายๆคือมีตังค์ซื้อที่สองแปลง นะครับแถวแถวนี่แหละแถวแถวนี่แหละเต่างงเต่างอยนี่แหละเออแถวแถวจะมาทางสกลนี่แหละ ซื้อไว้สองแปลง นะ มีเงินซื้อซื้อรถกระบะคันใหม่ป้ายแดง แต่ไม่ไม่มีปัญญาทำบุญหาลูกโพส ไม่ต้องโพสก็ได้เอาง่ายๆไม่ต้องโพสก็ได้เขาใครอยากร่วมเขาก็จะร่วมเขาร่วมด้วยช่วยกันถ้าดีจริงถ้ามีคนเชื่อจริงไม่ใช่เอาแต่บ้าที่เลยมีแต่คนไหนกำลังใจ ว่าสันว่า
แล้วไปเสือกไปเดือดร้อนอะไรกับเขาคะเขาจะทำบุญให้ลูกเขาที่ตายไปแล้วถ้าเขาทำบุญให้ลูกชิดที่อาจจะตาย พรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยค่อยเดือดร้อนดีไหม เขาทำบุญให้ลูกเขาเขาจะบอกบุญอะไรยังไงเขาจะมีเงินซื้อที่ซื้อรถ ชิดไปอิจฉาเขาเหรอว่าเขามีปัญญาซื้อที่ซื้อรถ ชิดที่ทำมาหากินกับลูกสาวเขาที่ตายไปแล้วเนี่ย เอาลูกตัวเองไปตายหาเองแล้วก็ทำมาหากินกับลูกสาวตัวเองที่ตายหาดีไหม เอากันตรงๆแบบนี้เลยไหมชิดในเมื่อชิดเป็นคนหยาบคายและใจร้ายขนาดนั้นเขาจะทำบุญกับลูกเขาที่ตายลูกตายไปสามปี เป็นคดีดังชิดมาเกาะไอ้จำเลยที่ฆ่าเด็กเนี่ย เป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กแล้วเด็กที่ถูกฆ่าคือลูกของเขาเขาจะทำบุญให้ลูกเขาชิดยังทำปากหมาไปนั่งว่าแม่เขาอีก ทั้งทั้งที่ทำมาหาแดกมาเกาะกินอยู่กับคดีนี้ ตัวเองไม่มีปัญญาอิจฉาเขาหรือยังไง เกิดอะไรขึ้นกับคนเป็นพ่อคนอย่างชิดตัวเองก็มีลูกสาว ลองไหม ให้ลูกสาวตายหาลองแบบเขาไหมแล้วพอจะทำบุญให้ลูกสาวแล้วมีคนมานั่ง อุ้ยทำขายลูกกินอย่างงู้นอย่างนี้เอาลูกบังหน้าทำบุญเอาลูกบังหน้ามีเงินซื้อรถป้ายแดงมีเงินซื้อที่ดินแต่ไม่มีเงินทำบุญลูก ไปเสือกอะไรกับเขาล่ะ มันเหลืออดจริงๆนะบางทีพวกคุณเนี่ยแค่จะทำคอนเทนต์ ไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดทำไมไม่พูดเรื่องอีเถิกมันจะขึ้นไปปั้มผัวมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะได้ลูกกันปั๊มลูกกันปับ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 อย่างเงี้ยหรือพูดแล้วแสลงใจ เพราะตัวเองอยู่ในตำแหน่งผัวน้อยอยากปั๊มแทนผัวหลวงหรือยังไง ไม่มีเรื่องอื่นจะพูดแล้วเหรอ ชีไอ้นี่ละนามไป ทำเรื่องร้องเรียนเรื่องการทำบุญของสุเทพคุณบอกเรื่องทำบุญเรื่องอะไรอย่างนี้คุณไม่อยากจะข้องเกี่ยวแต่เสือกมานั่งว่าอีลิงเรียกเขาว่าอีลิง ทำไมต้องหยาบคายกับเขาขนาดนั้น คุณหลงรักพี่สาวเขาใช่ไหม เวลาที่เขาพูดว่าอะไรพี่สาวคุณเลยโกรธหรือยังไง เขามีสิทธิ์จะพูดเรื่องคดีของลูกเขา ชิดต่างหากไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเสือก เขามีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องทำบุญของลูกเขาจะบอกบุญกับใครยังไงก็ได้ ว่าให้ลูกชิดตายหาแล้วค่อย ค่อยเสือกเรื่องทำบุญถ้าใครจะมาทำบุญกับลูกชิดค่อยเสือก อันนี้ลูกเขาลูกเขาตายไม่ใช่ลูกชิดตาย ลูกของชิดยังมีชีวิตอยู่ ใช้ชีวิตดีๆหาความสุขกับลูกที่ยังมีชีวิตอยู่ให้มาก ขึ้นกว่าที่เอาเวลามานั่งเสือกกันลูกคนอื่นที่ตายไปแล้ว คิดบ้างสิชิด เราโตเราแก่กันจนขนาดนี้แล้วนะ แล้วเวลาใครพูดถึงลูกตัวเองอุ้ยบูลลี่ลูกกูบูลลี่ลูกกูแล้วเวลามึงบูลลี่เด็กที่ตายไปแล้วบูลลี่พ่อแม่เด็กที่จะทำบุญให้ลูกที่ตายไปแล้วเนี่ยมึงคิดกันบ้างไหม